เป็นยังไงครับ สวยงามไหมหมึกไข่ตัวว่าพอดีกินพี่น้อง วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูนึ่งหมึกราดน้ำพริกราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะนึ่งหมึกนึ่งหมึกเดี๋ยวสิทีเด็ด รอชมรอชมพี่น้องอุ้ยหมึกสดงามก็เลยว่านึ่งกว่าหน้าวะ เอา นี่ครับนึ่งใส่ใบข่านะมันจะได้หอมๆใส่บนฟ้าสิ รอชมรอชม อ่า ใส่เข้าด้วย โอ้ยเฮ็ดดีเฮ็ดดีจังบักสังพุ่นแล้วพี่น้องเบิ่งหน่อยก่อนนะ งามขนาด หมึกนึ่งนะครับมีแต่ตัวไข่ไข่อยู่นะมีไข่อยู่ เดี๋ยวซีราดน้ำจิ้มแซ่บๆให้เบิ่งนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายมาพ้อกับก๊อปปี้พาถั่งอีกเช่นเคยนะครับผมเนี่ยทีเด็ดทีเด็ด หนึ่งหมึกหนึ่งหมึกหมึกไข่มา คักขนาด ราดน้ำจิ้มเลยเนาะโอ้โห เนี่ยละทีเด็ด มามามาบานนี่อุ้ย ไข่เต็มท้องแน่นๆอ่ะโอ้โหจะอ่อนไข่พี่น้องขออนุญาตใช้มือนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตใช้มือนะครับ อืม อืม อืมไข่ ของแท้บ่มียัดใส่ อืมครับ หวานมันไข่หมึกโอ้สุดยอด อืม อืม บ่ได้กินโดนแล้วคือยาก อืม บ่ผิดหวังเลยโอ้โหเว้ย พี่น้องเอ้ย อืม อืม น้อยๆกับไข่เด้ออืม ตัวเล็กแต่ว่าไข่ครับ อืม อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ยหนึ่งหมึก ผู้ใดบ่ผู้ใดเห็นคลิปนี้นะไปหากินเด้อครับ แต่ต้องหากินตัวมันไข่ไข่ อืม น้อยๆแต่ไข่ อืม อืม ไข่แน่นๆ อืมแซ่บ อืม กับแกหอมกว่ากับแก ยายเด้อกูนึ่งมึงเด้อ อืม ให้ทุกคนดูแบบจุกๆ ตัวใหญ่ๆเนื้อแดงอ้วนๆครับ ไข่หมึกพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นไข่หมึกจริงๆเนี่ยใสๆโอ้โหย โอ้โห อื้อหือ สุดยอดคุ้มขนาด